สร้อยที่ใส่นี่นะจ๊ะ อ่าสร้อยที่ใส่มาทำเป็นใส่สร้อยได้เนี่ยก็คือหมากทุย ไอ้หมากทุยของหลวงปู่ที่ท่านมีความประสงค์โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังวันทิตวาข้าพเจ้าไหว้แล้วซึ่งพระพุทธคุณังธัมมังวันทิตวาข้าพเจ้าไหว้แล้วซึ่งพระธรรมคุณังสังฆังวันทิตวาข้าพเจ้าไหว้แล้วซึ่งพระสังฆคุณัง ข้าพเจ้าขออาราธนาบารมีคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมเจ้าคุณพระสังฆเจ้าอีกทั้งคุณบิดามารดาคุณอุปัชฌาย์ครูอาจารย์คุณพระฤาษีนารอดคุณพระฤาษีนาไลยคุณพระฤาษีตาวัวคุณพระฤาษีตาไฟคุณพระฤาษีปะไรโกฏคุณพระฤาษีกัสสปะคุณพระฤาษีไกรภพคุณพระฤาษีทัศนมงคล ไอ้หมากทุยของหลวงปู่ที่ท่านมีความประสงค์ทำไปแจกตำรวจทหารที่ไปใต้เมื่อสิบกว่าปีที่แล้วอ่ะท่านสงสารตำรวจสงสารทหาร อ้าวไปแล้วก็ไปถูกฆ่าศึกไปถูกพวกโจรผู้ร้ายยิงกันบาดเจ็บมั่งพิการมั่งตายมั่งท่านก็เลยทำหมากทุยขึ้นมา ทำหมากทุยขึ้นมาเพื่อไปแจก เอาไปแจกพวกทหารตำรวจที่ไปใต้ไอ้คนที่รอดตายจากหมากทุยหลวงปู่นี่ก็เยอะนะเยอะแต่เดี๋ยวนี้หาไม่มีแล้วละหมากทุย หมากทุยของปู่เนี่ยแต่ก่อนท่านทำแจกนะแจกกันเป็นหมื่น เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วจะซื้อกันลูกละสามร้อยห้าร้อยยังหากันไม่ได้ แต่ฉันก็มีอยู่เท่านี้และหวงด้วยอืมไม่ให้หรอก <coughs> ทีนี้ในกรณีของหลวงปู่เนี่ยท่านเป็นพระเมตตา ไปหาท่านบางคนไม่มีสตังค์ไปบอกหลวงปู่อยากสักไม่มีตังค์ ท่านก็บอกไปหาอาจารย์ปองบอกฉันสั่งสักให้อ่าไป เป็นซะอย่างนั้นอยู่ที่วัดนะสักก็คนก็ไปหากันเยอะเพราะท่านใจดี เออหลวงปู่หลุยวัดลาดบัวขาวราชโยธาท่านมรณะมาตอนอายุท่านแปดสิบสี่ปีอ่าตอนนี้ก็มรณะไปสามสี่ปีแล้ว อ่าถ้าจะมาคุยกับอาจารย์ปองมาสำนักสักยันต์ก็ในเคหะชุมชนร่มเกล้าซอยที่ยี่สิบเจ็ดอ่าซอยยี่สิบตรงตรงเข้ามาเลยถามพวกวินมอเตอร์ไซค์ก็รู้จักบ้านนะตรงเข้ามาอย่างเดียวอ่าก็จะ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 เจอบ้านถ้าถามพวกวินมอเตอร์ไซค์ก็จะรู้อ่าถ้าจะโทรมาคุยก็ได้มาถามไถ่ก็ได้อ่าเบอร์โทรที่บ้านก็ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง หก สาม สี่ เก้า ศูนย์อันนี้เป็นเบอร์ที่บ้านนะจ๊ะถ้ามือถือก็ อ่าศูนย์ แปด เจ็ด เก้า สอง ศูนย์ เก้า หก สาม หกโทรมาได้เลยนะจ๊ะมาคุยมาปรึกษากันมาอะไรก็ได้ก็จะดีอ่านี่ละจ๊ะดีนะจ๊ะหนึ่งที่ท่านสอนสั่งเอาไว้อ่าถ้าเกิดมีใครก็เป็นไอเนี่ยงูสวัสด์ขยุ่มตีนหมาไฟลามทุ่งเริ่ม อ่ามาหาฉันนะจ๊ะไอเรื่องค่าใช้จ่ายไม่ต้องกลัว อ่ ค่าครูแค่สิบสองบาทมาเถอะเดี๋ยวฉันเป่าให้ก็จะหายไม่ต้องไปทุกข์ทรมานท่านสอนเอาไว้ให้ช่วยก็จะดีนะจ๊ะ